งานสัตบรรณ ศิลปะอันเนี้ยต้องใช้มือและจิตวิญญาณทำงานบางชิ้นน่ะรอเป็นปีปีสองปี เพราะว่าช่างเนี่ยถ่ายทอดศิลปะมาใช้กระบวนการทำและคิวจะยาวไม่ได้ทำง่าย ดูลายทรงลายดอกพุตานนะ สัตบรรณ
งานฝีมือประณีตทุกชิ้นเนาะ
ทุกชิ้นครับชิ้นนี้สองปีแล้ว สองปีแล้ว อันนี้อันนี้ อันนี้ก็คือไว้วางแท่นพระ สีดำเนี่ยจะทำเป็นงานออกเป็นงานดีไซน์เก่า ส่งคุณค่า ประยุกต์ได้ยังดูว่าทำวางพระก็ได้ทำวางได้หลายอย่าง ครับ